คือมีสายตาของ daddy ที่เป็นห่วงลูกสาวแบบเอลลี่จะตอบว่าโอเค แต่หน้าไม่โอเคนะดูหน้าแบบปรบมือให้เลยนะครับผมทำไมผมถึงไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนเลยวะพลาดของเด็ดไปตั้งนาน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว The Last of Us EP 9 ตอนจบของ part แรกกันนะครับ บอกเลยว่า part นี้นี่โอ้โหแบบมันสุดๆเลยนะ แต่ก็มีการจบแบบค้างคาแบบสุดๆ เช่นกันนะครับผมแล้วก็ต้องคอยย้ำทุกคลิปทุกครั้งไปนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่เคยดูซีรีส์ชุดนี้จากเกมมาก่อนนะ มันจึงเป็นการดูครั้งแรกของผมแบบซิงๆเลยนะฮะ เราก็ไปฟังรีวิวแล้วก็วิเคราะห์กันดีกว่านะครับ และหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการดูไปวิเคราะห์ไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูและอยากจะไปดูเองเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ก่อนได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่ดูมาแล้วเนี่ยเราก็มานั่งคุยไปด้วยกันดีกว่าครับ เริ่มเรื่องนะครับก็เป็นผู้หญิงท้องคนนึงนะครับกำลังวิ่งหนีซอมบี้เข้ามาหลบอยู่ในบ้านร้างหลังนึงนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีซอมบี้วิ่งเข้ามาพอดีนะครับ เธอเนี่ยก็เลยเอามีดพกเนี่ยแทงซอมบี้จนแดดิ้นไปเลยนะครับ และก็พอเหมาะพอเจาะกับตอนที่เธอเนี่ยคลอดลูกออกมาพอดีด้วยนะครับผม โอ้โห เป็นจังหวะที่แบบ โอ้โห แบบทำได้ไงวะ และเด็กทารกเนี่ยก็คือเอลลี่นั่นเองนะครับ แต่ปัญหาก็คือตัวแม่เนี่ยโดนซอมบี้กัด มันก็เลยต้องคิดว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เด็กทารกเนี่ยจะได้รับเชื้อซอมบี้ไปหรือเปล่านะ ซึ่งก็แน่นอนแหละว่าเอลลี่เนี่ยต้องได้เชื้อซอมบี้ไปอยู่แล้วนะ แต่อาจจะได้ไปในปริมาณที่น้อยมากๆ จนพอทำให้เกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมาหรือเปล่า และในตอนนั้นเองนะครับ มาเรียหัวหน้ากลุ่มไฟไฟเนี่ยก็ตามมาพอดีนะ ซึ่งแม่ของเอลลี่เนี่ยก็เลยบอกกับมาเรียว่าแบบช่วยเลี้ยงดูลูกฉันหน่อย เธอเนี่ยไม่ได้รับเชื้อซอมบี้นะ เธอจะต้องดูแลเด็กคนนี้ให้ไปตลอดรอดฝั่งให้ได้ ซึ่งมาเรียเนี่ยก็เหมือนแบบตอนแรกก็แบบไม่ได้ฉันไม่อยากเลี้ยง ด้วยความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เนี่ยที่เป็นเพื่อนกันมาตลอดชีวิตเนี่ยก็เลยเหมือนแบบเป็นการขอร้องครั้งสุดท้ายแหละ จนทำให้มาเรียก็ใจอ่อนยอมรับเลี้ยงเอลลี่นะครับ แล้วมาเรียเนี่ยก็ต้องจัดการเพื่อนตัวเองกับมือนะฮะก่อนที่จะกลายร่างเป็นซอมบี้นะครับผม และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันที่เอลลี่อยู่กับโจนะฮะ แต่ผมก็แอบจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเอลลี่ในหนังเนี่ยอายุ 14 หรือ 17 กันแน่จำไม่ได้สองอายุนี้แหละ ซึ่งทั้งคู่ก็เดินทางกันต่อนะครับ โจเนี่ยก็พูดถึงกีตาร์นะว่าแบบฉันเจอพอดี ถ้าฉันเอามาซ่อมเนี่ย และฉันก็อยากจะสอนกีตาร์เธอนะ เธอจะต้องเล่นเก่งแน่ๆเลย แต่เอลลี่เนี่ยก็เหมือนแบบ เหมือนไม่มีสมาธิเหมือนแบบเมออะไรอยู่นะครับ ซึ่งก็แอบทำให้โจเนี่ย แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะและทั้งคู่ก็เดินมาด้วยกันเข้ามาสู่โซนเมืองนะครับ มีตึกมากมายไม่รู้ว่าซอมบี้จะโผล่มาทางจุดไหนนะ ซึ่งผมว่าในซีนนี้เนี่ยมันก็มีบทพูดน่าสนใจนะครับ ที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะ คือในขณะที่โจเนี่ยกำลังจะวางยุทธวิธีเลยว่าจะทำยังไงดี จะดูแมปให้มันกว้างๆยังไงดีเนี่ย เอลลี่ก็พูดขึ้นมาเลยว่าเนี่ยเราต้องเดินอ้อมตึกขึ้นไปตรงนู้นแล้วก็ ปีนขึ้นไปบนตึกเพื่อจะได้เห็นสภาพโดยรวม ซึ่งโจเองเนี่ยก็คิดแผนนี้เหมือนกันเป๊ะๆเลย มันก็ทำให้เรารู้เลยนะครับว่าเอลลี่เนี่ยนอกจากเก่งแล้วเนี่ยมันก็ได้เรียนรู้ยุทธวิธีต่างๆจากโจแบบครบถ้วนเลยนะ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเอลลี่เนี่ยเป็นโจ2ได้เลยนะ ซึ่งทั้งคู่ก็ทำตามแผนนะครับ เดินเข้าไปในตึกแล้วก็ปีนขึ้นไปบนชั้นสูงๆเพื่อที่จะได้เห็น map กว้างๆนะ แต่คราวนี้เนี่ยเอลลี่ก็ยังมีอาการเหม่อลอย เหมือนไม่มีสมาธินะครับ ก็ทำให้โจเนี่ยเริ่มเป็นห่วงแล้วว่าแบบเฮ้ย เอลลี่เป็นไรปะวะ อ่ะแต่ซึ่งทั้งคู่ก็ทำตามแผนแล้วพอมองออกไปที่วิวข้างนอกนะครับ ก็ได้เจอกับ ยีราฟนะฮะกำลังกินใบไม้อยู่ ซึ่งก็ทำให้เอลลี่เนี่ยแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจรู้สึกแบบสนุกสนานมากแบบเฮ้ยมันมียีราฟโผล่มาในที่แบบนี้ได้ยังไงวะเอลลี่เนี่ยก็หยิบผักให้ยีราฟกินคิกคักคิกคักมีความสุขในขณะที่โจเนี่ยมองเอลลี่แบบโอ้โหเอ็นดูแบบเอลลี่สุดๆเลยนะครับคือมีสายตาของ daddy ที่เป็นห่วงลูกสาวแบบสุดๆแล้วคือตอนนี้แบบชัดเจนมากว่าทั้งคู่เนี่ยแบบรักกันมากๆอะนะแล้วพอทั้งคู่ออกมาที่ระเบียงเนี่ยโจก็คุยกับเอลลี่ประมาณว่าไอ้จุดมุ่งหมายที่เราจะต้องไปถึงโรงพยาบาลที่ไฟอยากจะส่งตัวเอลลี่เนี่ยจริงๆไม่ต้องไปแล้วก็ได้นะกลับไปหาทอมมี่แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไหมแต่เอลลี่เนี่ยก็ตอบเหมือนประมาณว่าเราเนี่ย สูญเสียอะไรกันมามากเสียเท็ดเสียซาร่าเสียใครต่อใครเนี่ยเราก็ควรจะทำตามเป้าหมายเดิมนะไอการที่จะกลับไปใช้ชีวิตกับทอมมี่ มันก็ใช้ได้แต่มันก็จะทำให้เราค้างคากับเรื่องที่เป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะยังไงฉันว่าไปถึงเป้าหมายก่อนก็ได้และถ้าคุณจะเดินทางไปไหนต่อเนี่ยฉันก็จะติดตามคุณไปทุกที่เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เห็นชัดนะว่าโจเนี่ยห่วงเอลลี่มากๆเลยนะแต่เอลลี่เนี่ยก็ตอบออกมาได้ดีนะครับผมคำตอบของเธอเนี่ยผมว่าดูเกินเด็กมากๆเนี่ยเป็นคำตอบที่แบบ มีเหตุมีผลมีหลักการมีความแบบผู้ใหญ่สุดๆเลยนะครับ แต่ก็แสดงออกให้เห็นถึงความรักที่มีต่อโจด้วยเช่นกันนะฮะและพอเดินเข้าไปใกล้โรงพยาบาลเรื่อยๆนะครับก็เจอแคมป์ของทหารนะครับก็ทำให้พระเอกเนี่ยได้เล่าเรื่องของตัวเองนะครับว่าเขาเนี่ยเคยเป็นทหารมาก่อนแล้วพอสูญเสียลูกสาวซาร่าเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ลังเล ซึ่งก็ไม่ได้พูดตรงๆหรอกว่าไม่ลังเลอะไรแต่มันก็น่าจะคาดเดาได้ว่าตอนที่เป็นทหารเนี่ยน่าจะฆ่าคนฆ่าซอมบี้ไปเยอะมากๆโดยนะโดยที่แบบไม่สนว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดีเมื่อก่อนเนี่ยโจน่าจะแบบเลวสุดๆนะและเอลลี่เนี่ยก็ปลอบโจนะครับว่าเวลาเนี่ยคงจะช่วยเยียวยาคุณได้แต่โจก็บอกไม่ใช่เวลาหรอกที่เยียวยาฉันแล้วก็มองไปที่เอลลี่นะครับโอ้โหสายตาของทั้งคู่ที่มองกันนี่แสดงออกมาได้ดีมากเลยนะทำให้รู้สึกได้เลยว่าแบบมันไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดนะสิ่งที่เยียวยาโจได้เนี่ยก็คือเอลลี่ซึ่งโจก็คงมองเอลลี่เหมือนลูกสาวคนหนึ่งไปแล้วนะแล้วก็ทำให้เหมือนแบบเยียวยาจิตใจของโจได้นะครับผมซึ่งผมว่าซีนเนี่ยเป็นซีนที่ดีแล้วก็บทพูดก็ดีนะมันไม่จำเป็นจะต้องให้ตัวละครมาพูดว่าแบบเอ้ยฉันรักคุณนะฉันห่วงคุณนะฉันคิดถึงคุณนะแต่มันทำให้เรา รู้ได้เลยว่าแบบทั้งคู่เนี่ยมันมีความแบบเป็นห่วงเป็นใยกันแคร์กันมากๆอ่ะและในตอนนั้นเองนะครับพวกกลุ่มไฟไฟเนี่ยก็โผล่มาข้างหลังนะครับแล้วก็โยนระเบิดแฟลชใส่นะทำให้เหมือนแบบทั้งโจทั้งเอลลี่เนี่ยเหมือนล้มลงแล้วเหมือน เหมือนแบบมึนไปเลยอ่ะ แล้วเอลลี่เนี่ยก็โดนพาตัวแยกไปกับตัวโจนะครับตัวโจเนี่ยเหมือนโดนเอาบั้นท้ายปืนเนี่ยฟาดสลบไปเลยนะครับผมแล้วพอตื่นมาอีกทีนะครับก็เจอกับมาเรียหัวหน้ากลุ่มไฟไฟนะครับมาเรียเนี่ยก็ชมโจยับเลยนะว่าโอ้โหคุณนี่เก่งมากเลยนะ พาเอลลี่มาถึงที่นี่ได้ยังไงเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยฉันมากับลูกน้อง5คนเนี่ยโอ้โหตายเพียบฉันเนี่ยไม่อยากติดหนี้คุณหรอกนะ แต่ฉันก็ติดไปแล้วส่วนโจเนี่ยก็ไม่ได้สนใจฟังคำพูดมาเรียเท่าไหร่นะแล้วก็ถามว่าแบบเอ้ยแล้วเอลลี่อยู่ไหนเนี่ยพาฉันไปเจอเธอเดี๋ยวนี้ซึ่งมาเรียเนี่ยก็บอกไม่ได้หรอกหมอของเราเนี่ยจะสกัดสาร cordyceps จากร่างกายของเอลลี่เพื่อที่จะไปเพาะเชื้อภูมิคุ้มกันและคราวนี้เนี่ยก็จะสามารถช่วยคนบนโลกนี้ไว้ได้จะมียารักษาโรคซึ่งโจเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไอเชื้อ cordyceps เนี่ย มันเติบโตในสมองนะหรือถ้าจะพูดง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยก็คือเอลลี่เนี่ยอาจจะต้องตายนะครับผมถึงจะสกัดไอสารนี้ออกมาได้อะซึ่งโจที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยโอ้ก็ใจสลายเลยนะครับไม่อยากให้ทำแบบนี้เลยแต่มาเรียเองเนี่ยก็บอกว่าแบบฉันเนี่ยได้ดูแลเธอตั้งแต่ตอนที่เธอเกิดมานะหรือเอาง่ายๆผมว่าตัวมาเรียเองเนี่ยก็ดูแลเอลลี่มาตลอดนะตั้ง10กว่าปีเธอเนี่ยก็มีความผูกพันกับเอลลี่ไม่แพ้โจเหมือนกันแต่สิ่งที่เธอทำไปเนี่ยมันก็เหมือนแบบเป็นการเสียสละนะเพราะตอนที่มาเรียพูดเนี่ยน้ำตาก็จะไหลเหมือนกันด้วยแต่ถึงแม้ว่าความเห็นจะต่างกันเนี่ยมาเรียก็ไม่ได้ฆ่าโจนะครับแล้วก็สั่งให้พวกลูกน้องตัวเองเนี่ยพาโจเนี่ยลงไปนอกตึกแล้วก็แบบมึงจะไปไหนก็ไปเหอะแต่โจก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับอาศัยจังหวะเผลอเนี่ย fight back ฆ่าคนไปเพียบเลยนะครับผมคนในไฟไฟเนี่ยโหโดนจัดการแบบปัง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 ตายเพียบซึ่งก็ไม่แปลกนะเพราะว่าโจเนี่ยเคยเป็นทหารมาก่อนนะไฟไฟเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาปกติจะไปสู้โจได้ยังไงอะนะและโจเนี่ยก็เดินตามหาเอลลี่จนไปเจออยู่ที่ห้องผ่าตัดนะครับโจก็บอกให้พวกหมอพยาบาลเนี่ยถอดสายออกซะจะพาเธอออกไปแต่หมอเนี่ยก็บอกว่าเอ้ย ผมไม่ยอมให้คุณพาตัวเธอออกไปหรอกนะแล้วโจก็ยิงหมอตายในทันทีเลยนะครับผมพยาบาลอีก2คนก็หลอนอยู่ว่าเฮ้ยกูจะตายไหมเนี่ย แต่ก็แบบรีบเอาถอดสายยางออกนะแล้วโจเนี่ยก็พาตัวเอลลี่ออกไปนะครับผมซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ย เป็น โหช็อตหรือว่าเป็นซีนสำคัญมากๆเลยนะ ที่ตัดสิน ความเป็นตัวของโจหรือว่า character ของโจว่าจะแบบเป็นคนดีหรือไม่ดีซึ่งเอาจริงๆมันก็ตั้งแต่ EP ที่แล้วแหละที่หนังเนี่ยพยายามจะใส่ความเลวเข้าไปในตัวละครของโจมากขึ้นอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยก็เพราะโจเนี่ยต้องการที่จะปกป้องเอลลี่ไงล่ะก็เลยแบบฆ่าคนไม่เลือก แต่ส่วนใหญ่ character ของตัวพระเอกที่ดี หรือหนัง mass เนี่ยส่วนใหญ่จะอารมณ์ว่าแบบเอ้ยจะไม่ฆ่าคนจะไม่ยิงคนส่วนใหญ่อะถ้าจะยิงก็ยิงขายิงแขนยิงให้ไม่ตายเนี่ยแต่โจมันไม่ใช่ไงโจมันแบบ ยิงแบบจุดตายนัดเดียวเลยอะและยิ่งการฆ่าหมอที่เป็นสัญลักษณ์ของการช่วยชีวิตคนอื่นเนี่ย โอ้โหมันยิ่งแบบย้ำเข้าไปอีกและไอ้หมอซีนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรที่จะไปสู้ได้นะโอเคมันอาจจะมีมีดผ่าตัดแต่โจมีปืนอะคืออาจจะยิงแขนยิงขาหรือว่ายิงอะไรก็ได้ที่ทำให้แบบหมอไม่ตายอะแต่นี่โจมันเอาตายเลยไงผมเลยรู้เลยว่าแบบ อันนี้เดาแล้วต่อไปโจไม่น่ารอดอะ ถ้ามึงทำขนาดนี้นะแต่โจเนี่ยก็พาเอลลี่หนีมาได้นะครับถึงแม้ว่าจะสังเวยคนไปไม่รู้กี่ชีวิตนะแล้วพอลงมาที่ลานจอดรถนะครับมาเรียเนี่ยก็ยืนรออยู่แล้วนะครับเอาปืนจ่อเลยนะแล้วก็บอกให้โจเนี่ยยื่นเอลลี่มาคืนซะโจเนี่ยก็ เหมือนเถียงออกไปนะครับว่าคุณน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินชีวิตของเอลลี่นะแต่มาเรียก็บอกเหมือนกันว่ามึงก็เหมือนกันนั่นแหละไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินแทนความคิดของเอลลี่และฉันก็คิดว่าเอลลี่เนี่ยก็คงคิดได้เหมือนกันแหละว่าควรจะทำสิ่งที่ถูกต้อง และคุณก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าเอลลี่เนี่ยก็น่าจะคิดแบบนั้นเหมือนกันซึ่งผมว่าโจเองก็รู้อยู่แล้วนะว่า ถ้าการตายของเอลลี่เนี่ยสามารถช่วยคนบนโลกเอาไว้ได้เนี่ยเอลลี่ก็น่าจะยอมสละชีวิตตัวเองนะเพราะเอลลี่ก็เป็นเด็กใจเด็ดนะครับผมและมาเรียเนี่ยก็ยังจะอุตส่าห์ใจดีนะครับลดปืนลงนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้สิ่งที่นายทำทั้งหมดนี้เนี่ย โอเคมันจะไม่ต้องมีสีเลือดสีเนื้อกันแค่มึงคืนเอลลี่มาให้กูเท่านั้นเองคือเอาจริงช็อตเนี้ยมาเรียมันจะยิงให้โจตายเลยก็ได้นะแต่แบบเลือกที่จะแบบ ไม่ฆ่ากันอะแล้วภาพก็ตัดมานะครับเป็นโจเนี่ยขับรถออกมาแล้วนะฮะแล้วพอเอลลี่ตื่นมาเนี่ยเอลลี่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นฉันอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไง โจมันก็บอกว่า ในสถาบันทดลองเนี่ยเขาเจอคนที่มีภูมิคุ้มกันแบบเธอเยอะแล้วนะ แต่เขาเนี่ยก็เหมือนแบบปล่อยวางแล้วปล่อยให้โลกแม่งพังไป ไม่ทำการทดลองอะไรต่อแล้ว และผมว่าเอลลี่เนี่ยก็น่าจะนึกได้แล้วว่าแบบเอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอะแล้วชุดกูอะอยู่ไหนทำไมกูถึงแบบใส่ชุดที่เป็น ชุดคนไข้แบบนี้และโจก็พูดต่อว่าแต่ตอนนั้นน่ะมันมีโจรบุกเข้ามาพอดีฉันก็เลยต้องต่อสู้ และเอลลี่เนี่ยก็เลยบอกแล้วมาเรียรอดไหมเอลลี่เนี่ยมันก็เหมือนแบบหันหลังกลับนะก็เดาว่าน่าจะร้องไห้แหละ คือแหมมาเรียเนี่ยก็ดูแลเอลลี่มาตั้งนานเนี่ยเกือบจะตลอดชีวิตอะมันก็ต้องมีความเสียใจบ้างแหละ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าโอ้โหโจนี่แม่งแถโคตรเก่งตอแหลโคตรเก่ง แบบลื่นไหลมากอะนะและภาพก็ย้อนอดีตไปทีนะครับเป็นโจเองนี่แหละที่ยิงมาเรียที่พุงน้อยๆนะฮะมาเรียเนี่ยก็บอกอย่าฆ่าฉันเลยอย่ายิงฉันปล่อยฉันไปโจมันก็บอกว่าถ้าปล่อยเธอรอดเนี่ยเธอก็จะตามล่าเอลลี่อีกแล้วก็จัดการมาเรียตายตรงนั้นเลยนะครับผมโอ้โหแบบยังโหดนะโอ้โหถ้าเป็นพระเอกเรื่องอื่นเนี่ยผมก็เดาว่าก็คงปล่อยให้แบบรอดไปได้แหละแล้วก็เราก็จะคอยต่อสู้กันไปอย่างนี้เป็นเส้นขนานกันไปอย่างนี้เรื่อยๆแต่โจเลือกที่จะแบบ ปิดปัญหาเลยนะปิดจ็อบปิดประตูปัญหาทั้งหมดเลยซึ่งซีนนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมคิดถึงคำคมของชาวเน็ตเลยนะที่ว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายแบดบอยคนดีเนี่ยจะยอมเสียสละคุณเพื่อปกป้องโลกไว้แต่คนเลวเนี่ยจะไม่สนใจโลกและเลือกที่จะปกป้องคุณ โอ้โหแบบใช่เลยอะ <laughs> และพอเช้าวันใหม่อากาศสดใสโจก็พาเอลลี่เดินขึ้นเขานะครับแล้วก็พูดไม่หยุดเลยนะฮะพูดถึงลูกสาวพูดถึงเอลลี่ ทั้งที่แบบ EP แรกตอนเจอกันเนี่ยโอ้โหกว่าจะพูดได้สักคำเนี่ยโจเนี่ยนิ่งเป็นเป่าสากแต่ก็ทำให้รู้แหละว่าโจตอนนี้ก็มองเอลลี่เป็นลูกสาวคนหนึ่งแบบ 100% เลยนะแล้วโจเนี่ยก็พาเอลลี่กลับไปที่เมืองทอมมี่นะครับก็กล่าวว่าคงจะอยู่กันอย่างมีความสุขแหละแต่จังหวะนั้นเองนะครับ ตัวเอลลี่เนี่ยก็เลยเหมือนมีเรื่องอยากจะสารภาพความจริงกับโจนะครับบอกว่า ตอนที่อยู่ที่แคนซัสซิตี้น่ะ ฉันเคยมีเพื่อนอยู่คนนึงที่ชื่อว่าไลลี่ตอนนั้นน่ะเราถูกกัดกันทั้งคู่แล้วก็คิดกันไว้ว่าเราเนี่ยจะเสียสติไปด้วยกัน แต่ไลลี่เนี่ยดันเสียสติก่อนฉันก็เลยต้องฆ่าเธอซึ่งผมว่าการที่เอลลี่เอาเรื่องนี้มาบอกกับโจให้ฟังเนี่ยก็เพื่อที่จะแสดงความจริงใจความซื่อสัตย์การไม่โกหกหลอกลวงกันนะซึ่งเอลลี่เนี่ยก็หวังให้โจเนี่ยจริงใจแล้วก็พูดความจริงกับเธอเช่นกันกลับมานะแล้วก็ถามโจว่าไอ้วันที่โดนไฟจับตัวไปเนี่ยเรื่องราวมันเป็นอย่างที่โจเล่าจริงๆเหรอซึ่งโจก็บอกเรื่องที่ฉันเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงฉันสาบานได้โอ้โหโกหกตอแหลสุดๆซึ่ง ผมว่าเอลลี่เนี่ยรู้นะว่าโจเนี่ยกำลังโกหกอยู่น่าจะเป็นชนวนที่ทำให้เอลลี่กับโจเนี่ยน่าจะต้องทะเลาะกันนะครับผมถึงแม้ว่าช็อตนี้เนี่ย เอลลี่จะตอบว่าโอเคแต่หน้าไม่โอเคนะดูหน้าแบบ เป็นโอเคที่ไม่โอเคเลยอะและก็จบ EP9 part 1เพียงเท่านี้นะครับผมโอ้โหค้างคาสุดๆเลยนะและต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็นการเดาใน EP ต่อๆไปจากผมนะครับถ้าเป็นหนัง mass ทั่วๆไปเนี่ยมันน่าจะต้องมาอีหลอบประมาณนี้แน่ๆเลยก็คือการที่เอลลี่กับโจเนี่ยทะเลาะกันเพราะเอลลี่ก็คงไม่ไว้ใจโจแล้ว แล้วเอลลี่เนี่ยก็อาจจะแบบอยากออกมาเดินทางคนเดียวมั้งแล้วโจเนี่ยก็เลยพยายามที่จะออกตามหาเอลลี่แต่สุดท้ายโจเนี่ยโดนฆ่าตาย ก็ทำให้เอลลี่เนี่ยรู้สึกเสียใจมากๆแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าหลังจากที่โจตายเอลลี่จะทำอะไรต่อแต่ตัวละครโจเนี่ยผมว่ามันมี red flag อะไรหลายๆอย่างที่เหมือนมันย้ำว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย ถ้าให้รอด ไปจนจบได้ จบอย่าง happy มีความสุขเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่คนอาจจะไม่ยอมรับเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่หนัง mass เนี่ยถ้าตัวละครไหนมันทำเรื่องชั่วๆเนี่ยการจะให้รอดเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนดูหรือเปล่าคนชั่วต้องโดนลงโทษอะไรแบบเนี้ยซึ่ง EP นี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะจบแบบค้างคาสักหน่อยแต่ก็ทำให้รู้สึกว่าอยากตามต่อนะเพราะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันเริ่มสั่นคลอนแล้วนะครับจากช่วง EP แรกเนี่ยจากที่ไม่สนิทกันจนสนิทกันเข้าขากันจนมารักเป็นห่วงกันแต่พอมา EP สุดท้ายเนี่ยถามว่ายังรักกันอยู่ไหมก็รักแหละแต่ไอความเชื่อใจเชื่อมั่นกันเนี่ย มันเริ่มจะพังทลายลงนะครับผม The Last of Us นี่แบบเยี่ยมมากโอ้โหปรบมือให้เลยนะครับผม ทำไมผมถึงไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนเลยวะโอ้โหพลาดของเด็ดไปตั้งนาน แล้วเพื่อนๆที่ดู EP นี้แล้วนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างวิเคราะห์ได้ยังไงกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและคราวหน้า part 2 EP แรกจะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับผม <laughs> ใครรู้ก็บอกทีนะจะได้มาทำคลิปวิเคราะห์คุยกันแบบนี้กันอีกนะครับผมส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ